ต่อทีมเนี่ย
ว่าเหรอต่อทีมอะไรล่ะพี่ต่อทีมผมมาล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเร็วๆดิเขาเหลือหกคนเร็วๆน้อง
เหรอ
เออเดี๋ยวมีหกคนเองสามคนเองสามฟองเอง เออเร็ว
รอเปลี่ยนรอเปลี่ยนแป๊บนึง
อ๋อเจ็บใช่ไหมพี่
ผมรีบเลยครับ ผมได้เอาไมค์ไปด้วย
อ้าวลูกนี้ฟาวล์ครับ เอาดูครับฟรีคิกปั่นโค้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ยิงลูกนี้ไม่มีหางเสือเลยครับทางด้านแซงสปอร์ตคลับ วันนี้ตูเล่นนี่อย่าไปแตะนะครับแม่กรอบจริงๆครับแตะแล้วเดี๋ยวถล่มเลยครับ โอ้โหเปิดไม่ดีครับ อภิวัฒน์หลุดมาลูกนี้ขวายิงไม่ได้โอ้โหปฏิเสธได้ครับแล้วโดนสวน อุ้ยฟาวแน่แล้วครับแบบนี้ครับโอ้โหผู้ตัดสินเดินเข้ามาเลยครับ ควักกระเป๋าครับข้างในไม่ได้มีลูกอมครับมีใบเหลืองอยู่ในนั้นครับแล้วโดนไปครับจังหวะนี้ ไปเบรกเกมแบบนี้นี่ ใบเหลืองลูกนี้ต้องแม่ข้างสนามฝากแซวมาครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ มาแบบเรียกว่าทำฟาวชัดๆแบบนี้แหละครับ ย้อนกลับมาครึ่งหลังนี่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหลายคนเลยครับนะคนต้องมาแล้วขวาลูกนี้ ลงง่ายไปเอ้าได้อีกโอ้โหดูครับ แล้วหวีดมาเท้าผมนึกว่าไม่ได้ฟาวล์จังหวะนี้แม่ ย้อนกลับมาครับเห็นว่าไม่ได้เปรียบครับ แหมแล้วดูครับแต่ละคน เติมกันสูงเลยครับตอนนั้นคนสร้างฝันตอนนี้ต้องการทำประตูทุกคนครับ กำแพงสามคนแล้วครับตอนนี้สำหรับแบงค์สปอร์ตคลับ ยิงโอ้โหซัดไปเต็มกำแพงแล้วครับแบบนี้บอลสลับออกข้างครับ เป็นคนสร้างฝันได้ทุ่มครับ เอ๋ เอ๋ แหมจังหวะเสียจังหวะไปเองครับแหม ยังจะไปล็อกกลับมาครับมาเจอกับธนจักร ให้ออกมาทางซ้ายครับจักร โอ้โหเปิดลูกนี้ ไม่ไปตรงเพื่อนเลยครับเล็กสายหัวเลยครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาโป่งทิ้งได้ครับท็อป ยังได้เป็นลูกทุ่มในด้านซ้ายครับสำหรับคนสร้างฝันครับ สั้นๆครับ กลับมาโหลดเปิดเอาแล้วดูกองหลังครับผู้รักษาประตู แม่สงสัยพูดกันคนละภาษาครับ โอ้โห แม่แกนี่ไม่มีสื่อสารกันเลยครับโทรศัพท์มีกันหรือเปล่าครับสื่อสารกันหน่อยครับ เปิดฉลับมาจังหวะนี้ดูครับท็อปต้องเตะทิ้งอาแล้วครับทางซ้ายครับเล็กพี่มัดเบิ้ลหนึ่งสองมาที่เล็กทีนึงเล็กซ้ายยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ ทิ้งยาวเลยครับคนสร้างฝัน ท็อป ต่อยบอลตัวเอาแล้วให้ไม่ดีโอ้โหแต่โลดแกจับบอลนี่ดูครับ ยังไปแก้มาได้อ้าวแล้วจังหวะนี้ เป็นทางด้านแซงสปอร์ตขับได้ทุ่มครับ เล่นเร็วเลยครับพี่มัด ย้อนมา หาเพื่อนอยู่ครับโอ้แซงสปอร์ตขับ จาก พี่มัด โอ้ยฟ้าแบบนี้แม่ ลูกนี้ลงไปแต่คิวไม่ได้ขึ้นนะครับลูกนี้ครับ โดนเตะครับ
โอ้ยิงเลยโบ โอ้ยิงเลย โบเติมขึ้นมาดิโบโบเติมขึ้นมาดิ เร็ว เร็วดิ
ดูแรงเลย
พี่โบเป็นยังไงครับพี่
โอ้โหบอยเติมขึ้นมา
โอ้ก็ส่งให้โอไม่เอาหรอกว่ะ
อย่าเมอนี่อย่าเมอนี่ เอาเลยโว้เอาเลย
มาไม่ได้หลังมา
ช่วยเพื่อนหน่อยตรงกลาง บังหน่อยบังหน่อย บอลลง
ให้ไปนายให้ไป มือมือได้ เอ๊ะ ลงทีเดียวให้ไปเลย เอ๊ะ หลังใส่ไปแล้วหลังใส่ไปแล้ว ช้าช้าเฮ้ยช้าช้าไป ไปกันง่ายเฮ้ย มาเลยขึ้นมามาเลยเหยียบมา มีฟาว
ที่รักจริงๆเลยอ่ะห้าที ก็เดี๋ยวก็กลับเลยอ่ะ อ่าอ่า บัตรไม่รู้มาพี่มาเล่นพี่มาเล่นเตะบอลอยู่อ่ะ เออไม่ทำมันตั้งแต่มันเอาเอาคู่นี้มั้ง อืม แล้วกี่นาทีอะปอม
ยังไม่ทดเลยเหลือตั้งห้านาที
โอ้เติมดิ เอาแรงแล้วน้องเร็ว
บางคนด้วยบางคนด้วย
ได้เล็ก
ได้ได้ได้
เดี๋ยวทุ่มให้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 
โอ้ย ลูกแรกของฤดูกาล ยอด ลูกนี้ไม่ได้แล้วขาเลย
ไม่ได้เขาปวดแน่เลย
นี่ต้องเอาเอาคลิปกลับไปตัดรีเพย์เลยนะ
ได้ได้ได้
เยอะเอง เอ๋พักหน่อยป่ะพี่เอ๋พักหน่อยพักหน่อยป่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนหัว
กลางนะระวังกลางนะ กลาง
ดูหลังได้ ดูป่ะ
ยอด
ทำเอาทำเอาทำเอา
ลองเพื่อนลองเพื่อน
เข้าจับ ทำเอาไปต่อทำเอา เอานะ
ให้ให้ง่าย